เฉยๆอ่ะลงมาแบบว่าอารมณ์เฉยๆอ่ะ
ครับสวัสดีพี่น้อง ชาวไก่ชนนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอ่อ มาพูดคุยเรื่อง
เออนั่นแหละแล้วได้บอกไหมล่ะ
ลูกไก่ที่เพาะนะครับ
พี่ตัวใหม่เนี่ยห้าพันสี่
ก็ วันนี้ได้เช็คลูกไก่ ครั้งที่สอง ก็
โอเคยังตอนนี้ตั้งหนึ่งทุ่มยังมีโอกาสขายอยู่ขนาดสองทุ่มครึ่งก็ยังเคยขายมาแล้วเลยเนาะ
เอ่อ รู้สึก
สู้ๆนะจ๊ะ
มีความสุขครับรู้สึกว่า
ขายดีขายดีเด้อเอ่อเครื่องพี่เจยังไม่ได้เอามาให้ใช่ไหมคะ
อืม ลูกของเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ คือผมไม่ได้เลี้ยง ชนนานแล้วนะครับ
โอเคโอเค โอเคพี่จะบอกเจนนะให้เจน
เดี๋ยวจะเริ่มเลี้ยงชุดนี้นะครับ
โพสต์ก่อน โอเค
เพราะว่า เอ่อ เมื่อ ช่วงปีที่แล้วก็ ติดธุระ ต้องดูแลยายดูแลไม่มีเวลา ทั้งลูกทั้งงานทั้ง อะไรนะครับ เตะคัดเมื่อเช้านี่ ไปตัวหนึ่งสองตัวก็ ก็วันก่อนเตะตัวหนึ่งครับเมื่อเช้าก็เตะไปตัวหนึ่ง ก็คิดว่า ใช้ได้นะครับ
ทำไมไม่ลินกินข้าวด้วยไม่ยังไม่ได้ปิด
เตะเป้านะครับ
มิลินตักข้าวด้วยลูก
เออถ้าเพื่อนๆท่านไหน
มิลิน
อยากชมครับ
ตักข้าวด้วยลูก
แอดไลน์มานะครับ
ในนั้นนะ
เดี๋ยวผมจะ คือ ผมเตะแป๊บเดียวเองนะครับ ก็แต่ว่าถ่ายไม่ทันก็ หลายช็อตนะครับ คือตกใจว่าช็อต สามช็อตแรกผมตกใจว่าเอ๊ะทำไมมัน แบบนี้เลยเหรอผมก็เลย ถ่ายเริ่มถ่ายนิดหน่อยนะครับแต่เขา จะล่อส่วนใหญ่นะครับ เป็นพม่ามาล่อนะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็ รู้สึกมีความสุขนะครับรู้สึก ดีใจมีความสุข ที่ได้เห็นลูก ลูกเราเอง ได้ คือตามที่เราชอบเลยนะครับ เห็นนะครับ โอ้ ตื้นตันนะครับ โอเคครับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าถ้าอยากชมก็ทักไลน์มาครับเดี๋ยวผมจะส่ง จะเป็นกลุ่มไลน์ผมครับก็จะมีกลุ่มไลน์ก็จะมีไม่รู้ใครต่อใครมา
มิลินกินข้าวหน่อย
มาโพสต์อะไรไก่ของเขา ก็ตามสบายเลยครับ กลุ่มผม สบายๆครับ โอเคครับ ถ้าอยากชมก็ทักมานะครับขอบคุณมากครับ